สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
ประชาชนพากันเข้าจองพื้นที่ทุ่งมะขามหย่อง รอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รัฐบาลมอบเงินเยียวยาแก่ผู้เสียหายจากความรุนแรงทางการเมืองงวดแรก ห้าร้อยยี่สิบสี่ คน รวมเป็นเงินกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ขณะที่นายกรัฐมนตรีมั่นใจขั้นตอนการจ่ายเงินถูกต้อง ไม่วิตกที่ฝ่ายค้านเตรียมยื่นเรื่องให้ปปช.ตรวจสอบ นายกรัฐมนตรีเปิดงานโครงการหมู่บ้าน เอส เอ็ม แอล งบประมาณ สามหมื่น ล้านบาทกระจายลงสู่ แปดหมื่น ชุมชน พร้อมย้ำว่าโครงการนี้จะเป็นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ให้ชุมชนได้คิดและตัดสินใจเอง ดี เอส ไอ เตรียมออกหมายเรียกผู้อำนวยการโรงพยาบาลและเภสัชกร เข้ารับทราบข้อกล่าวหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และออกหมายจับคนกลางที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบนำเข้ายาซูโดอีเฟรดีน นางองซานซูจีผู้นำฝ่ายค้านพม่าจะร่วมกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุม World Economic Forum on East Asia ที่กรุงเทพสัปดาห์หน้านับเป็นการเยือนต่างประเทศครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปี
อรุณสวัสดิ์กับท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ช่วงนี้หลายๆคนกำลังตื่นตัวกับการเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนต้องมีการปรับเปลี่ยนหลายเรื่องทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก็คือเรื่องของการศึกษานั่นเองนะคะ เราจะพัฒนาการศึกษาไทยให้การเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเรามีโอกาสได้เปรียบได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันในช่วงหน้า แต่ว่าก่อนที่จะมาพูดคุยกันไปชมรายงานพิเศษในเรื่องนี้กันก่อนค่ะ
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมที่ประเทศไทยกำลังจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การพัฒนาระบบการศึกษาก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญที่จะช่วยให้ประเทศไทยได้ทัดเทียมกับนานาชาติ ปัจจุบันสภาวะทางเศรษฐกิจและสังคมโลกมีอัตราการแข่งขันที่สูงขึ้น เมื่อคุณภาพแรงงานกลายเป็นปัจจัยสำคัญต่อขีดความสามารถในการพัฒนาประเทศ ส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อสังคมและการศึกษา แต่ระบบการศึกษาของไทยส่วนใหญ่ยังคงรูปแบบเดิมๆที่มุ่งให้นักเรียนนักศึกษา สนใจแต่การเรียนการศึกษาเพียงอย่างเดียว เพราะเมื่อจบออกแล้ว พวกเขาไม่สามารถทำงานได้ ส่งผลให้กลายเป็นปัญหาวิกฤตที่ไม่สามารถผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของผู้ประกอบการได้ สำนักงานและเลขาธิการสภาการศึกษา และหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ ได้เห็นถึงปัญหา และพร้อมที่จะแก้ไข เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา มีงานทำและเป็นตลาดแรงงานในอนาคต และนโยบายที่ว่าเรียนไปทำงานไป จะสามารถตอบโจทย์ปัญหานี้ได้อย่างไร และจะสำเร็จหรือไม่ ช่วงหน้ากลับมาสนทนาในประเด็นนี้กันครับ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
มิสุมารุให้
โอ้ยนี่เขามาแล้ว
งานเลยเราจ่อยมิสุมารุให้
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
ลูกเขยตระกูลเฮงลืมวันเกิดภรรยาสุดที่รักงานนี้เขาจะทำอย่างไร
ของขวัญได้แล้วครับ นี่ ขออัวนะครับพี่แจ๊ค
เสาร์นี้ สิบนาฬิกาอาทิตย์นี้ชาวตำรวจต้องแอบซุ่มดูผู้ต้องสงสัยในห้องผีสุดเฮี้ยน
แล้วบรรยากาศน่ากลัวแบบเนี้ยผีเด็กจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เรียกหนูเหรอ หนูอยู่นี่
อาทิตย์นี้ห้ามพลาด
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนธนาคารออมสินให้ดอกเบี้ยสูงโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ปปช.มีมติเป็นเอกฉันท์ชี้มูลความผิดอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมร่ำรวยผิดปกติโดยจะส่งเรื่องให้อัยการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานมีมติให้เพิ่มอัตราจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า และเบนซิน เก้าสิบเอ็ด ลิตรละ ห้าสิบ สตางค์ ส่วนดีเซลลิตรละ สามสิบ สตางค์ขณะที่บขส.ประกาศลดค่าโดยสารลง สอง สตางค์ต่อกิโลเมตรนาน สาม เดือน หลังราคาดีเซลลดลงต่ำกว่าลิตรละ สามสิบ บาท โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้นักเรียนอาชีวะย่านบางจากปิดถนนล้อมรถเมล์ยิงคู่อริใกล้สถานีรถไฟฟ้าบางนา พนักงานธนาคารถูกลูกหลงบาดเจ็บหนึ่งคน ผู้นำ อี ยู เห็นพ้องให้ใช้มาตรการประหยัดรายจ่ายภาครัฐ ควบคู่ไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อแก้ไขวิกฤตหนี้สาธารณะ พร้อมยืนยันต้องการให้กรีซอยู่ในยูโรโซนต่อไป
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับเรื่องราวของการพัฒนาในแวดวงการศึกษาบ้านเรากันบ้างนะคะ ซึ่งรายการช่วยคิดช่วยทำในวันนี้ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้กับดรอเนกเพิ่มวงเสนีท่านเลขาธิการสภาการศึกษาและได้รับเกียรติจากหนุ่มน้อยพิธีกรดาราชื่อดังของเราอีกคนหนึ่งค่ะ น้องแอมสุธีเสียงหวาน สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มีหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
<laughs> ร่วมรายการด้วยกัน
ครับผม
ตอนนี้คนกำลังพูดถึงเรื่องการศึกษาเยอะมากเลยคนอาจจะสง
ครับ
ครับ
สงสัย เอ๊ะเชิญน้องแอมมาทำไม ต้องบอกว่าน้องแอมเนี่ยถือว่าเป็นโมเดลของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะ
อ่า
ละคร น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นี่เขาก็โด่งดังกันมาจากเรื่องนี้
ครับผม ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วมีประสบการณ์เรื่องการศึกษาหลายเรื่องเดี๋ยวให้แอมเล่าให้ฟัง
ได้ได้เลยครับ
แต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่าทางสกสกำลังมุ่งมั่นทำงานวิจัยออกมา
ครับ
เพื่อที่จะหาแนวทางในการที่จะพัฒนาวิธีการศึกษาของบ้านเราให้ ทันยุคทันสมัยใช่ไหมคะท่านเลขา
ครับก็คือประเด็นคือการศึกษาระดับอุดมศึกษาบ้านเรานะครับ คือตอนนี้เราเริ่มที่จะมีการปรับเปลี่ยน
ค่ะ
รูปแบบการเรียนการสอนสมัยนะฮะ ก็คือมีเราก็เชิญนักวิจัยที่สำคัญอย่างเช่น ดรกฤษณพงศ์กิรติกรนะครับแล้วก็ทางทีมอธิการบดีราชมงคล
ค่ะ อืม
คือส่วนใหญ่จะอยู่สายอาชีพ
ค่ะ
คือเราต้องการมหาลัยที่เป็น มหาลัยลักษณะ hand on นะครับ
อืม
หรือเรามีนโยบายเหมือนสหกิจศึกษาอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ก็เริ่มมีกันบ้างแล้วทำอย่างไรเราถึงจะทำให้มันเต็มที่เต็มรูปแบบ
หมายความว่า คือที่มาที่ไปเนี่ยอันเนื่องมาจากว่าเด็กที่เรียนจบปริญญาตรีทั่วไปเนี่ยเตะฝุ่น
ครับ
จะว่าอย่างนั้น
คือหรือเข้าทำงานเนี่ยโรงงานก็ใส่หัว หรือบริษัทใส่หัวใส่หน้า
คือ นะ
เพราะว่า
ทักษะไม่มี
หก
ประสบการณ์
อะไรไม่ได้
เดือนยังทำงานไม่
ครับ
อืมอืมค่ะ
ได้อะไรเงี้ยนะครับคือปัญหาคือทำอย่างไรเด็กเข้า เข้าทำงานปุ๊บเรียนจบเข้าทำงานสามารถทำงานได้ทันที
ครับ
อืมอืม
นะครับ แล้วก็สามารถมีความพร้อม
ครับ
ทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปัญหาสำคัญตรงนี้ก็คือว่า
ครับ
คือในโลกปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันเศรษฐกิจมันสูงมาก
ใช
โรงงาน่ต่างๆ เขาไม่รอที่จะ
มานั่งฝึกเด็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือการแข่งขันคือระบบการแข่งขันทางเศรษฐกิจมันสูงไงฮะเพราะว่าคือเราไม่ทันต่อต่อการผลิตเนี่ยถ้าเราผลิต
ครับผม ครับ
อืม
สินค้าไม่ทันอย่างเงี้ยก็ส่งไม่ทัน
ครับผม
ใช่ค่ะ
แข่งกับเขาไม่ได้ ขีดความสามารถการแข่งขันเราก็จะลดลง
ครับ
ซึ่งงานวิจัยก็เลยอ่า
ถ้าบุคลากรเราไม่เก่ง
ค่ะซึ่งงานวิจัยก็ออกมาว่าปุ๊บว่า ต้องเน้นเรื่องของการฝึกให้มีทักษะในการทำอาชีพ
ถูกครับ ครับ ใช่ครับ
ได้อย่างรวดเร็วเลย
อ่า นี่คือคือประเด็นที่สำคัญคือเราต้องเปลี่ยน
อืม
นักศึกษาของเราเนี่ยให้เป็นคนที่สามารถทำงานได้ทันท่วงทีพอเข้าทำงานอย่างน้องแอมเนี่ย
ครับผม ครับ
พอเข้าทำงานเขาก็ทำได้ทันทีเลย
ค่ะ
ครับ
ไม่แต่ว่าแอมเขาเขาพิเศษกว่าคนอื่น
นะครับ ครับ
ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าแอมเขามี
ครับผม
พื้นฐานการศึกษาที่มีความหลากหลายมากแอ
ครับ
ครับ
มเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
คือ คืออย่างนี้ฮะผมเองก็เรียนปกตินะฮะตอนช่วงที่เรียน
ค่ะ
อืม
มหนึ่งมสองมสามสายสามัญปกติแต่ว่าพอช่วงม
สายสามัญอ่าฮะค่ะ
มสี่มห้ามหกเนี่ยช่วงจบมสามนะฮะผมจะต้อง
ค่ะ อ่าฮะ
เลือกว่าผมจะเรียนอะไร
อืม
นะครับจะเลือกระหว่างสายอาชีพดีหรือว่าจะต่อมสี่มห้าสายสามัญต่อ
อืม สายสามัญต่อ
อืม
ดีฮะแต่ว่าตัวผมเองผมที่บ้านปล่อยอิสระแล้วผมเองก็เลือกสายอาชีพเพราะผม
ค่ะ อ่า เพราะว่า
ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเรียนการออกแบบผมอยากเรียนเลยอะผมไม่อยากจะรอให้จบมหก
มหกก็อ๋อ
แล้วผมไปเรียนผมอยากจะลงแบบฝึกได้ความรู้แล้วฝึกทำงานเลยอยากจะวาดรูปอยากจะดีไซน์อยากจะมีการเขียนแบบออกแบบตามที่ผมอยาก
เออ คือโชคดีเพราะว่าเป็นคนค้นหาตัวเอง
ใส่เอาไว้
ถูก
เจอ
ก็เลย
ตั้งแต่แรกอืม
ครับผมก็เลยตัดสินใจเรียนสายอาชีพแล้วก็ไม่ผิดหวังเพราะว่า
อืม
เออ
พอพอเรียนไปด้วยเนี่ยได้ความรู้ไปด้วยอย่างที่ท่านบอกนะฮะแล้วก็ได้ประสบการณ์ไปด้วย
ค่ะ เรียนที่ไหนนะคะ
ผมจบที่วิทยาลัยเทคนิคนะฮะจังหวัดเพชรบุรี
โอ้โห
นะฮะแล้ว
ที่
เทคนิค
ก็ต้องขอขอบคุณ
เพชรบุรี
เพชรบุรี
อาจารย์ทุกท่านนะฮะจบมาหลายปีแล้วแต่ว่าผมยังรักสถาบันเดิมอยู่
ภูมิใจเลยนะคะ
อืม
นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาสอบแต่ก็กลับมาเรียนในมหาวิทยาลัยอีก
อืม ค่ะ
อืม
ย้อนกลับไปว่า เพื่อนๆที่จบในรุ่นเดียวกันเนี่ยตอนนั้นคณะผมที่
อืม
อืม
ศิลปกรรมศาสตร์เอกกำกับการแสดงและออกแบบเพื่อการแสดงอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อคือจบปวชแล้วก็มาสอบเข้าม
อืม
มาสอบเหมือนกันก็
ศวประสานมิตร
ก็อยากจะบอกว่าเด็กที่เรียนสายอาชีพก็สามารถที่จะมีความรู้แข่งเพื่อที่จะสอบ
อืม
กับเขาได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ได้
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกัน
อืม
เราเรียนในมหาวิทยาลัยสิ่งที่เราได้มากกว่าเขาตรงที่ว่าเพื่อนๆอาจจะ
อืม
ประสบการณ์
ไม่มีประสบการณ์ในการที่จะเคยฝึกงานแบบผมมาก่อน
อืม
อืมอืม
อ๋อค่ะ
อย่างผมเรียนสายอาชีพผมมีโอกาสฝึกงานตั้งแต่ตั้งแต่ปวชหนึ่ง
อืม ครับ
สอง สามเนี่ยนะฮะพอเข้าไปเรียนอย่างเช่นวิชาการออกแบบการดีไซน์ฉากละครอะไรเงี้ย
เออค่ะค่ะ อ่าฮะ
อืม
การทำงานตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เปรียบเขา
ค่ะ
อืม
นะฮะ
เออมีประสบการณ์ตรงมาแล้ว
มีประสบการณ์เยอะแล้วเราเจอผู้คนเงี้ยเราเจอมาแล้วสถานประกอบ
อ่
อืมได้
การ
า
สัมผัส
ต่างๆมีโอกาสที่เราจะได้
อืม
ทำงานมากกว่าเขาอะฮะ
อืม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าตอบโจทย์ว่าตรงนี้เนี่ยการแข่งขันสูงไม่
ค่ะ
สถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆไม่มีโอกาสที่จะมาฝึกงานให้เขาหรอก
ใช่
ถูก
นะฮะเขาต้องการคนที่เป็นคนที่
ใช่ใช่
ถูก
พร้อม
อ่าฮะ
ถูก
คนที่มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์เลยรับ
ครับ
ค่ะ
เข้าไปทำงาน
ครับไม่งั้นต้อง
เพราะฉะนั้นเรียนแบบแอมแอมคิดว่ามาถูกทางแล้ว
ผมคิดผมคิดว่า
อืม
ปัจจุบันนี้ควรจะเรียนอย่างนี้นะฮะและที่สำคัญถ้าหากว่าผู้ปกครองพ่อแม่เขาไม่มีเงิน
<laughs> อ่า
ตรงเนี้ยน้องเองก็สามารถที่จะเรียนไปด้วยแล้วคุณทำงานไปด้วย
ทำงานไปด้วย
อืม
คุณก็
เออ
ถูก
ก็ส่งตัวเองได้ด้วยอันนี้ก็เป็นความภาค
เออ
ครับ
ภูมิใจของเราด้วยผมคิด
คือ
เออ
ว่าตรงนี้มีมีความสำคัญนะ
ครับ คือตอนนี้ระบบการศึกษาเนี่ยควรจะต้องปรับเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือทำมหาวิทยาลัยเนี่ยหรือทำสถาบันการศึกษาให้เข้ากับสถานประกอบการคือทำไงจะ
ค่ะ
มีความร่วมมือระหว่างสถานประกอบการกับ
ครับ
มหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษาแล้วก็สมาคมวิชาชีพด้วยต้องมา
ครับผม
อืม
มีส่วนร่วมแม้กระทั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ต้องมามีส่วนร่วมในเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ครับผม
การจัดการศึกษาทำยังไงให้เด็กของเราเนี่ยมีสมรรถนะมีขีดความสามารถไม่ต้องไปนั่งเรียนใหม่ไม่ต้องไปฝึกงานใหม่
อืม ใช่ใช่เสียเวล
แล้วก็เรียนรู้
ใช่ใช่เสีย
า
ทันทีอะไรต่างๆ
เวลา
ค่ะ
ทักษะก็ต้องเพียงพอถ้าเราไม่มีทักษะเพียงพอที่ทำงานก็ไม่
ค่ะ
ใช
ได้
หญิงว่ามันอาจจะต้องเริ่มจากการเปลี่ยนทัศนคติ
่
ครับ
ของผู้ปกครองก่อน
เมื่อก่อนที่ผมเรียนใช่
ถูก
เออ
เหมือนกับว่าเขาจะมองว่าสายอาชีพเรียนไปแบบอาจจะแบบได้
เกเร
อืม
ตังค์น้อยเกเรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันผมว่ามันมันไม่ใช่แล้วอะ
อา อาๆใช่ ดูสิอย่างแอมเนี่ยเกเรที่ไหนแล้วเขาเรียนดีนะเขาสอบเข้าพอเรียนปริญญาตรีเขาก็สามกว่านะ
ครับผม ครับ
คือไม่ใช่เป็นเด็กที่เรียนเหลวไหลหรือเรียนไม่ดีถึงมาเรียนอาชีพไม่ใช่เลย
ครับ ครับ
ต้องเปลี่ยนทัศนคติเพราะว่าจริงๆแล้วสถาบันศึกษาจัดการศึกษาเพื่อสนองตอบต่อ
ต่อสังคมต่อห้าครับ
นะ demand supply นะคะต่อความต้องการของผู้ปกครองอยู่แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อพักครู่หนึ่ง
ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ชุมชนเล็กๆอย่างเราเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องไปสีข้าวตามโรงสีเอกชนในราคาแพงๆ โครงการ เอส เอ็ม แอล ทำให้เรามีโรงสีเองได้ ค่าสีข้าวก็ถูกลง
ถึงแม้บ้านเราจะอยู่ห่างไกล แต่ก็ไม่ไกลความรู้ โครงการ เอส เอ็ม แอล ให้เรามีเคเบิลชุมชนของเราเอง พวกเราที่มีรายได้น้อยก็เข้าถึงข่าวสารความรู้ได้
งบ เอส เอ็ม แอล คืองบประมาณของประชาชนทุกคนที่จะได้ร่วมกันตัดสินใจด้วยตนเองในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนของท่านค่ะ
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
พบกับภารกิจครั้งใหม่ของเหล่าไอดอลทั้ง ห้า อาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ห้าทุ่มสิบห้า ทางช่อง สาม
ยอดบารมีกำลังจะมา
ฮะ มาทำอะไรนี้
ผมยอดบารมีจะมาชิมผลไม้ที่จังหวัดระยองในกิจกรรมเกษตรฮอตนิวสัญจรครั้งที่สามติดตามรายละเอียดได้ในเกษตรฮอตนิวเรื่องเด่นเย็นนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแก้ไออาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนธนาคารออมสินให้ดอกเบี้ยสูงโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อก่อนจะมาคุยกันต่อกับเรื่องการศึกษา ซึ่ง
ครับ
เห็นแนวทางชัดเจนมากขึ้นอย่างมีต้นแบบอย่างน้องแอมมานะคะตอนนี้เนี่ยวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะเราจะมีการจัดงานการสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยบทเพลงในงานคอนเสิร์ตพุทธผู้รู้ตื่นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกับจีวันแบนด์แล้วก็ศิลปินรับเชิญมากมายนะคะหอประชุมบพิตรพิมุขมหาเมฆซอยสวนพลูมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะตั้งแต่เที่ยงถึงห้าโมงครึ่งตอนเย็นสอบถามรายละเอียดสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก หรือว่า ศูนย์ แปด หก ห้า หก สาม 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 ห้า อนุโมทนาสาธุด้วยกันกันละกันสำหรับคนไปร่วมงานบุญในครั้งนี้นะคะสืบทอดพระพุทธศาสนากันเอากลับมาคุยเรื่องการศึกษาท่านอาจารย์ดรอเนกกับน้องแอมยังอยู่กับเรา
ครับผม
ครับ
ท่านอาจารย์อเนกบอกว่าน้องแอมนี่มาถูกทางแล้วแล้วสถาบันศึกษาเองก็ต้องปรับเปลี่ยน
ครับ ครับ
อย่างอย่างที่บอกว่าผู้ปกครองเองก็ต้องปรับเปลี่ยนก่อนเลยเพราะหลายๆคนคิดว่าเรียนสายอาชีพนี่มัน
ถูก
เงิน
ไม่ใช่
อืม
น้อยดูแบบไม่มีเกียรติดูเป็นเด็กเกเรถึงจะไปเรียนซึ่งไม่ใช
<laughs> ครับผม ไม่ใช่ ไม่
่
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ <chuckles>
ไม่ใช่นะคะ
ต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่แล้วก็สิ่งที่โลกต้องการหรือสิ่งที่สังคมต้องการนี่คือเด็กที่มีประสบการณ์ก็คือเรียนสลับกับการทำงานนะไม่
อืม ค่ะ
ครับผม
อืม
มีรูปแบบหลายอย่าง
ค่ะ
บางทีแบบสหกิจศึกษาอย่างเช่นเราเอาเด็กเนี่ยนักศึกษาไปฝังตัวในโรงงานเป็นเทอม
ครับผม
เราไปช่วยโรงงานเขาคิด
อ๋อ
หรือลดขั้นตอนวิธีการทำงานอะไรต่างๆเหล่านี้ประหยัดให้เขาได้นะครับซึ่งตอนนี้มีทาง
อ่า
สภาอุดมศึกษาที่เขามีการประกวดสหกิจ
ครับ
อ๋อ
ศึกษากัน
อ๋อค่ะ
ครับ
สหกิจศึกษาคือเอานักศึกษาไปฝังตัวในโรงงานเป็นเทอมแล้วก็ให้คะแนนด้วย
อืม
นะครับนี้
ครับผม
บางทีนักศึกษาเนี่ยเขาช่วยช่วยโรงงานอย่างเช่น
ครับ
ปรากฏว่าไอ้โรงงานสับปะรดกระป๋องหรืออาหารกระป๋องเนี่ยที่ตากเนี่ยปรากฏว่าเอานักศึกษาเข้าไปช่วยปรากฏว่าเด็กไปพบว่าคือ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยของกระป๋องที่ผลิตออกมาเนี่ย
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ดีอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์เสีย
อุ้ยตายเยอะจังเลยนะสีเยอะ
นี่เด็กเขาช่วยแก้ไปถามครูถามอาจารย์ไปช่วยแก้ให้โรงงานเขาสามารถมี
กระป๋องที่มีคุณภาพอ่า
กระป๋องเสียเอ่อเหลือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
โอ้โห
อืม
โอ้โหอย่างนี้ผู้ประกอบการ happy เลยอ่า
รายได้เขาเพิ่มอีกห้าหมื่นบาทอะไรต่างๆเหล่านี้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันเด็กก็ได้เรียนรู้ได้แก้
ครับผม
เด็กเขามีจินตนาการด้วยเนาะอ๋อ
ปัญหาครับใช่เนี่ยคือเรื่องที่มีความสำคัญมากแล้วก็
อืม
เราควรให้การสนับสนุนในเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
ครับ
ผู้ประกอบการก็ให้รายได้เด็กนี้สมมติสามร้อยบาทต่อวันหรือสองร้อยบาทต่อวันเป็นค่าขนมค่าอะไรก็
ครับ
ค่ะ
ใช่
ช่วยเหลือพ่อแม่ก็สบายไม่ต้องเสียสตังค์
อืม ใช่ใช่
ค่าแบบอาหารเด็กใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นักศึกษา
เรียนไปด้วยได้งานได้เงินใช้ด้วยนะฮะมีงาน
อ่าได้เงินใช้ด้วย
อ่า
ทำไปด้วย
อย่าง
นะครับ
นะครับ
ที่แอมบอกใช่ไหม
แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่ผมมองนะฮะอย่างสถานประกอบการนะครับกับกับสถานศึกษาเนี่ยบางทีถ้าเขาโคกันลิงก์กันได้เนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
อย่างผมฝึกงานเรียนอยู่แต่ใน
ครับครับ
ในมหาวิทยาลัยนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆไม่ทันสมัยบางทีนะฮะไม่ไม่ทันโลกเราไปฝึกตรงนั้นเนี่ยเราได้เห็นแบบ
อ่า ถูกถูก ใช่
อืม
เครื่องจักรกลต่างๆแล้วก็ปัจจุบัน
ที่เขาใช้จริง
ที่ทัน
ใช่
อ่ะอ่
สมัยครับ
อย่างช่างยนต์เนี่ยจะไป
า
เอ่อฝึกกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ๆนะปัจจุบันอย่าง
อ่า อ่าอ่า
อืม
โรงงานต่างๆเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
ทันสมัยเลย
อืม
โตโยต้า
เราจบ
อะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ยฮอนด้า
โอ้โหทุกอย่าง
อ่า
ไปฝึกเออ
นะฮะเราเราเข้าไปปุ๊บเราเราจบมาเนี่ยทันกับเหตุการณ์ละ
ไม่งั้นเราดูที่โรงเรียนเราก็เป็นเฟืองเป็นอะไร
ที่โอ้โหฝึกอยู่เครื่องสิบกว่าปีอย่างเงี้ย
อันนี้คือ
<laughs> ไป
มาปัจจุบัน
คือการ
แล้วอึ้งแล้วเอ๊ะ
เนี่ยเอาเข้าไปใช่เทคโนโลยี
มันเป็นยังไงอืม
มันเป็นการจัดการโดยสถานสถานศึกษา
มันเปลี่ยนไป
สมมติเรา
ค่ะ
ครับ
สามารถของรัฐเนี่ยสามารถจัดเองได้
ครับ
ค่ะ
นะครับจัดจัดวิทยาลัยนะครับวิทยาลัยเฉพาะเรื่องนะครับ
อืม ค่ะ เห็นบอกว่าเราต้องการแรงงานที่เป็นเด็กจบด้านอาชีพเนี่ย
ถูก ถูกครับ
เยอะมาก
อย่างเช่นเอ่อ
ๆเลย
เยอะครับ
อย่างดุสิตธานีเนี่ยเขาตั้ง
ค่ะ
วิทยาลัยการโรงแรมใช่ไหม
โรงแรม การโรงแรมเอ่อ
ครับผม
เนี่ยก็ดีมากเขาก็
โรงเรียนการโรงแรม
ดีฮะ
ป้อน
นี่มีมีโรงเรียนปัญญาภิวัฒน์
เอ่อ ใช่
ครับผม
อ่าก็ฝึกงานซีพงซีพี
นะครับ แล้วก็โรงเรียนของซี
ใช่
เซเว่น
พีก็มีโรงเรียนของ S เอ่อ เอส ซี จี ก็มี
อาร์ เอส ซี จี
แล้วก็โรงงานอย่างบางโรงงานที่มาบตาพุดก็มีคือรัฐเนี่ยไปจัดอย่างวิทยาลัยเทคนิคมาบตา
ค่ะ
ใช่ครับ
พุดอย่างเงี้ย
ก็มีเยอะ
ก็ฝึกเด็กเพื่อทำงานที่มาบตาพุด
อืม โรงงานเลย
คือคุณ
ปิโตรเคมีอะไร
คุณเรียนจบแล้ว
เออ
ต่างๆพวกนี้
คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณตกงานนะฮะ
เออมีงาน
อา
คุณมีงานรอรับเลยฮะ
ทำทันที เนี่ยพ่อแม่น่าจะภูมิใจมากที่ลูกไม่ต้องห่วงว่าจบมาแล้วจะทำงานอะไร
เออ
ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น
กันเลยไม่จำเป็นนะไม่ต้องลุ้น
เตะฝุ่นอยู่ตั้งนานนะ
ครับไอ้พวกอย่าง
ครับ
คะ
เงี้ยเป็นเรื่องที่ดีมากถ้าสถานประกอบการกับสถาบันการศึกษาร่วมมือกัน
ค่ะ แล้วความก้าวหน้าล่ะคะ
เราอยากได้อะไร
คือพ่อแม่อาจจะรู้สึกมันเป็นงานเหนื่อยหรือเปล่า
อ่าฮะ อ่า
มีความก้าวหน้าหรือเปล่าพวกนี้มันมีความก้าวหน้ามาก
ครับ คือสามารถก้าวหน้าได้คือเราเรียนเป็นระดับหนึ่งปุ๊บเนี้ยอย่างแอมเนี้ย
ครับผม
อา
ครับ
ต่อไปจะไปเรียนโทเรียนเอกก็ได้มีส
ครับ
อืม
ตังค์แล้วดิทำอะไรก็ได้
เอ
<laughs> ใช่ไหม
อเ
ใช่ครับ
เออ
นาะ ๆ ๆ ๆ
เสริมประสบการณ์เราไปเรียนทักษะเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ของเรา
อา
เราจะก้าวไปไปสู่เป็นแทนที่เป็นลูกจ้างเขาแล้วก็เป็นผู้บริหารเ
ครับผม
อืม
ป็นเจ้าของกิจการได้คือทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเรามีความคิดมีความคิดในการพัฒนาเรื่องความก้าวหน้าอะไรต่างๆนะครับ
อืม ตั้งแต่เออคือถ้าจากพื้นฐานมาเริ่มต้นมาดีไปเนี่ยมันก็
ครับ อือฮึ พื้นฐานแน่นนะครับไปง่ายกว่า
อา ใ
ครับ
ครับ
ช่ ๆ ก็สบายหน่อยนะคะคือ
ครับ
ครับ
มาปุ๊บมีอาชีพมีรายได้เลย
ใช่
ครับ
เห็นรุ่นน้อง ๆ ที่เขาเรียนสายอาชีพตอนนี้เป็นยังไงบ้างน้องแอม
ครับผม ทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็มีงานทำนะฮะเท่าที่ดูถ้าเปรียบเทียบกับเพราะผมมีเพื่อนทั้งสองกลุ่มนะฮะเพื่อนที่สายอาชีพกับอุดมศึกษา
อา อะฮะ ค่ะ
คนที่มีพื้นฐานอย่างที่บอกนะฮะมีประสบการณ์มาแล้วเนี่ยเวลาเขาไปทำงานไปต่อยอดงานต่างๆเนี่ยมันง่ายกว่านะครับความรู้เราก็หาใหม่ๆเข้ามาได้แต่ประสบการณ์ผมว่าสำคัญอาจจะมากกว่าความรู้ด้วยซ้ำ
อา อืม ค่ะ เออ
ประสบการณ์ในการทำงาน
ค่ะ
ตรงนี้ผมเห็นความความชัดเจนในเรื่องของตรงนี้มากกว่า
ๆ เรื่องของความประพฤติล่ะ
ความประพฤติ
มีอะไรน่าเป็นห่วงไหม คุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นห่วงอะ
บางทีมองบางมุมเนี่ยเด็กเด็กสายอาชีพผมผมมองตรงนี้นะฮะ
อะฮะ
แข่งหลายๆอย่างอย่างเช่นหุ่นยนต์อย่างเงี้ย
ครับเออ
อะฮะเออใช่
เอ บียูอย่างเงี้ยที่ผม
เก่งๆทั้งนั้น
อา
ดูเด็กเก่งๆทั้งนั้นหัว
อา
ครับ
กะทินะครับ เกิดจากสายอาชีพทั้งนั้นนะฮะแล้วก็
อา
มหาวิทยาลัยดึงตัวไป
ก็มาดึงตัวไป
ดึงตัว
อ่
ใช่ไปเรียน
ไปปุ๊บแต่
า
ต่อ
จริงๆแล้วเนี่ยลูกหม้อของเขาเกิดจากตรงนี้อ่ะอย่างดอนหอยหลอด
อะฮะ อ
อ่า
อ่ะตรงนี้อย่างเงี้ยนะฮะนะฮะมหาลัยต่างๆก็ให้โควต้าไปผมเข้าไปคลุกคลีอยู่กับตรงนั้นมานาน
า ค่ะ
อืม
ผมจะได้เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วแบบ
อืม
เออ
เลือดแบบเราเนี่ยอาชีวะเนี่ยเกิดจากตรงนี้แต่ว่าพอดึงตัวไปปุ๊บตรงนี้จับหัวกะทิไป
ไปโต
ใช่ใช่ใช่
ต่อยอดมหาลัยเขาก็มีชื่อเสียง
ครับ
อ่าอ่า
อย่างเงี้ย จริงๆจุดเริ่มต้นผมอยากจะให้มองว่าเกิดจากสายอาชีพ
ครับ
ซะส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนทัศนคติเพราะว่าเห็นบอกว่าต้องการเด็กสายอาชีพเนี่ยกว่า
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจะเพิ่มสัดส่วนเด็กที่เรียนสายนี้ให้
ถูกครับถูก
เด็กเกเรอาจจะเป็นจุดเล็ก
เยอะขึ้นใช่ไหม
อ่
อ
ๆนิดเดี
า
่า
ยวแต่ว่า
นี่เราไปมองเป็นภาพใหญ่
อ่า
อืมไม่แหมอย่างกับเด็กมหาวิทยาลัยไม่เกเรนั่นแหละ
ครับผม <laughs> มีเหมือนกันฮะ
<laughs> คือจะเกเรก็เกเร
ใช่
แต่
แหละ
ฮะ
ถ้าเราเปลี่ยนรูปแบบการการเรียนการสอนเป็นลักษณะแบบนี้เด็กจะไม่มีเวลามานั่ง
ครับผม
นั่งเกเรไม่มีเวลาว่างมาตีกัน
ทะเลาะกันตีกัน
ใช่
ใช่เพราะไปเข้าฝึกงานได้เงินมีความรู้สึกเออเราได้ใช้สมอง
เออเขาจะมีความภาคภูมิใจ
ในทางบวก
ใช่
ในตัวเขา
เออ ใช้สมองส่วนหน้า
<laughs> มากขึ้น
<laughs> ก็คือใช้ความคิดใช้อะไรต่ออะไร
ครับ
ดีกว่าใช้สมองส่วนหลัง
อ่าค่ะ
ไปตีกันไปทะเลาะกันอะไรต่างๆไม่ไม่ดีนะครับอันนี้ก็
อืมเพราะจริงๆเด็กสายอาชีพเนี่ยเขาจะมีมีทักษะ
ครับ
ค่อนข้างสูงมีความรับผิดชอบดีถ้าเกิดว่าดึงความสามารถก็ออกมาใช้ให้
ครับ ครับผม
ให้ถูกทางแล้วก็ต่อยอดได้ด้วย
ถูกครับ
ถ้าเด็กที่มีโอกาสได้เข้ามาทำงานผมคิดว่า
ความเป็นผู้ใหญ่นะ
เหมือนจะความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะฮะ
อ่า
อืม
ด้วยด้วยการทำงานด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันจะเริ่มโตกว่าคนอื่นคนอื่น
เป็นผู้ใหญ่เร็ว
อ่า
ต้องเก็บตังค์ต้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกรู้สึกต้องรับผิดชอบมากขึ้น
คือ ถูก พ่อแม่ต้องเปลี่ยนให้ลูกเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ให้เร็วขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นลูกกระจอกเป็นเด็กๆคือ
โอ้ยอยู่
ไม่ใช่แล้ว
ไป
นะ
ไม่ใช่
เรียน
ลูกแง่
แล้ว
มหาวิทยาลัยก็ต้องพาไปโรงเรียนมันไม่ใช่มันหมดหมดยุคของเด็กแล้วไงครับ
อ่า
ค่ะ
คือต้องเปลี่ยนความเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่ จบม หก แล้วนะครับเข้าเรียนมหาลัยต้องเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม ค่ะ
พ่อแม่ต้องสละไอ้เรื่องพวกนี้คือให้เด็ก เป็นตัวของตัวเองได้นะครับนี่เรื่องพวกนี้
อืมเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกัน
ครับ
ครับ
ถ้าผู้ปกครองเปลี่ยนทัศนคติด้วยสถาบันการอุดมศึกษาก็เปลี่ยน
ครับ
ครับ
แนวทางในการจัดการเรียนการสอนด้วยต่อไปนี้เนี่ยในแวดวงธุรกิจแวดวงอุตสาหกรรมของเราก็จะมี
ครับ
คนที่มีทักษะความสามารถเข้ามาทำงานเพื่อพัฒนาประเทศเราได้มากขึ้นต่อไปเป็น
ครับ
เอ อี ซี แล้วก็จะได้ไม่น้อยหน้าใคร
ถูกครับ
ใช่ครับ
นะคะ
คือมันต้องมีความร่วมมือระหว่างภาคเอกชน ภาครัฐนะครับแล้วก็ท้องถิ่น
ใช่ทุกฝ่าย
ครับผม
สมาคมวิชาชีพต้องมาร่วมมือกันอย่างจริงจัง
ใช่ใช่
เพื่อทำให้เป็นรูปธรรมแล้วเราสามารถแข่งกับประเทศต่างๆได้
ใช่เป็นเอา
ครับ
นะครับ
โอกาสสำคัญนะคะอย่าปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปไม่งั้นเนี่ยเราตามหลังคนอื่นแน่นอน
ถูกครับ
ครับผมใช่
ทีเดียวนี่มีต้นแบบอย่างน้องแอมเป็นต้น
อ๋อขอบคุณครับไม่ไม่
ต้อง
นะคะ
ขนาดนั้น
วันนี้ขอบพระคุณมากๆท่าน
<laughs> ครับผม
ครับสวัสดี
เลยค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ครับ
น้องแอ
ครับขอบคุณพี่
สวัสดีครับสวัสดี
มนะคะมาช่วย
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
คิดช่วยทำกับเราด้วยเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะปิดท้ายที่ทางข่าววันนี้มีอะไรที่น่าสนใจวันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เด็กและเยาวชนคืออนาคตของชาติ อาวุธทางปัญญาจึงเปรียบเสมือนขุมทรัพย์มหาศาล การพัฒนาคุณภาพชีวิต และการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กและเยาวชน จึงถือเป็นภารกิจที่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาได้จัดทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เล่านิทาน อ่านหนังสือ เสริมการเรียนรู้สู่การพัฒนาเด็กประถมวัยขึ้น เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายใน หก จังหวัดสี่ภูมิภาค ได้รับทราบรายละเอียดข้อมูลของการดำเนินงานนี้กันค่ะ ซิสเตอร์คะซิสเตอร์คิดว่าการมาอบรมโครงการนี้จะสามารถนำไปใช้กับเด็กที่โรงเรียนได้อย่างไรบ้างคะ
การเล่านิทานหรือการอ่านหนังสือให้ลูกฟัง หรือคุณครูอ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง หรือเพื่อนเล่านิทานให้เพื่อนฟังเนี่ยเกิดการปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทำให้เกิดการพัฒนาทั้งสติปัญญา อารมณ์สังคม เพราะว่าการเล่านิทานสนุกสนานยิ่งครูมีน้ำเสียงท่าทีซิสเตอร์คิดว่าการอ่านหนังสือหรือการเล่านิทานเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ง่ายๆที่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูจะสามารถส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยพัฒนาได้ทุกๆด้านเลย
ขอบคุณซิสเตอร์มากเลยนะคะที่ให้ข้อมูล นับเป็นกระบวนการที่ง่ายประหยัดและทรงพลังอย่างหนึ่ง ในการพัฒนาเด็กช่วงประถมวัยนี้นะคะ น้องอุ้ม ธนชาพันโกศล เด็กคิดเด็กทำ รายงานค่ะ
วันนี้ต้องติดตามประธานบอร์ดการบินไทยจะเปิดเผยรายงานบันทึกการประชุมของบอร์ด ซึ่งเป็นที่มาของการปลดกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ กระทรวงพาณิชย์จะแถลงตัวเลขการส่งออกเดือนเมษายน ประธานองคมนตรีจะเป็นประธานเปิดงานสัมมนามาตรการป้องกันการทุจริตเชิงนโยบาย